ครับได้นะครับสวัสดีครับนี่เจใช่ไหมครับวันนี้นำสถานตรวจเช็คซ่อมแอร์บ้าน Daikin Inverter นะครับ R32 มีปัญหา ทำงาน สักพักตัดเนาะใช่ไหมพี่
ใช่
โอเคเดี๋ยวมาดูรุ่นดูอะไรกันก่อน Daikin Inverter อ่ะตอนนี้จับกระแส standby นะครับอยู่ที่ 0.052 แอมป์นะครับ โอเคตั้งที่2แอมป์นะตอนนี้ อ่ะวางที่เปิดแอร์ครับ ไม่รู้จับทุกเส้นหรือเปล่าน่าจะ จะมาวางไว้ข้างล่างแล้วนะ ค่อยดูแล้วกัน เปิดแอร์หน่อยครับ
เปิดเลยนะ
ครับ ดูก่อนถ้าไม่ใช่ก็สลับแล้วกัน อันนี้มัน LN ล่างนะ โอเค soft start on นะครับ 0.6 เอ้ย .0607 เสียง on อ่ะพัดลมหมุน
เนี่ยมันหมุนแป๊บเดียวแหละ
ครับ 0.3 คอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ 0.52 54 6
ถ้าอุณหภูมิในห้องเย็นๆมันจะเป็นอย่างนี้
ครับ
แต่ถ้าอุณหภูมิในห้องมันไม่เย็นนะมันจะไม่ทำงาน
ครับเข้าใจจ้ะ โอเค 2.7 2.8 นะครับ 2.9 โอเคตัดแล้วครับ3 แอมป์ตัดนะครับ
เนี่ย
โอเค speed รอบจัดแล้วตัดนะครับ เปิดทำงานไม่ถึง3นาทีตัดนะครับ
ใช่
โอเค รู้อาการละโอเครุ่นก็เป็นรุ่นนี้นะครับ FTKQ12 SV2S นะครับ ก็คอยเย็นนะคอยร้อน ก็ RKQ112 SV2S นะครับ เป็นไดกินนะครับ ตัวนี้น่าจะ12,000 BTU นะ โอเคนะแกะห้อยไว้แล้วครับอยู่สูง ก็โอเคอยู่
แล้วนั่นก็วางข้างบน
ครับ ตัวนี้ก็ Reactor EV valve ตัวสาย thermistor นะครับ ต่างๆนะครับ พัดลมรุ่นนี้เป็นอินเวอร์เตอร์นะ มอเตอร์เป็นอินเวอร์เตอร์ก็ประหยัดไฟนะ ตัวของเราที่ต้องดูก็คือตัว capacitor ด้านในนะฮะต้องวัดค่าดู บางทีต้องถอดแผงมานะบางที ดูก่อนถอดง่ายถอดยาก ครับซ่อมที่นี่แหละพี่
อ๋อ
ผม
เขาซ่อมได้เลยเหรอ
ใช่ครับ ผมเน้นซ่อมหน้างานนะพี่ <laughs> ไม่ได้วิ่งไปวิ่งมานะเดี๋ยววัด
เนี่ยผมมาบอกโดนัทแหละเราติดแอร์อย่างเงี้ยเพราะว่าผม เผื่อสำรอง
ครับ
เราเป็นสายช่าง มือถืออะไรก็แล้วแต่
ก็ดีแล้วพี่ต้องสำรองไว้พี่
อ่า
เวลาเสียมาตัวหนึ่งมันจะได้เหลืออีกตัวหนึ่ง
ใช่ และอีกอย่างคือผมจะที่ถามผมทางโทรศัพท์ว่าที่เปิดใช้งานนั่นหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับ
ผมจะบอกว่ามันจะเปิดสลับกันไง
อืม
เพราะผมทำห้องตรงนี้เหมือนกันอย่างเงี้ย แต่ผมก็ใช้วิธีเปิดสลับแต่ถ้าบางทีมันกลางวันอย่างเงี้ยบางทีก็เปิดพร้อมกันเลย
โอเคครับนี่ก็ถอดบอร์ดออกมาข้างนอกนะครับ แล้วก็วัดตัว capa นะครับรุ่นนี้20 ไมโคร 450 โวลต์นะครับ ก็ตั้งมิเตอร์ดิจิตอลเป็นวัด capacitor นะครับ จิ้มตรงนี้ก่อน โอเค 8.94 นะครับโอเคไมโครแห้ง น่าจะต้องเปลี่ยนตัวใหม่นะครับ โอเค นี่วัด capa ตัวใหม่นะครับ 20.60 นะครับ โอเคเดี๋ยวค่อยบักกีนะตอนนี้รอหัวแรงร้อนกัน เปลี่ยนตัวใหม่แล้วใส่ดูอีกทีนะครับเพราะว่ามันจะมีปัญหาเรื่องตอนบูตไฟนะครับ ตอนนี้จะต่อนี่ ตัววงจร PFC นะครับ เปลี่ยนแล้วนะครับ
เนี่ยวันนี้ฉันก็เห็นมันวิ่งนะฉันนั่งไปวันที่วิ่ง
โอเคครับ
ไป101
นี่ประกอบไปแล้วนะครับเดี๋ยว test อีกทีหนึ่ง โอเคประกอบแล้วนะครับเดี๋ยว test ดูอีกทีหนึ่ง ครอบไปแล้วมันแคบนะครับเลยต้องครอบไปก่อน โอเค เบเกอร์ขึ้น32 มิลลิแอมนะฮะตั้ง20 แอมป์ โอเค soft start on นะครับ ว่าเห็นมันจะย้อนแสงหน่อยนึง โอเครอบัก
บานสวิงมันยังไม่
เปิดแล้วใช่ไหมพี่
เปิดแค่เป็นสับเบรกเกอร์เฉยแต่บานสวิงมันยังไม่ลง นี่บานสวิงยังไม่ลง
อ๋อเปิดได้แล้วพี่น่าจะลงแล้วครับเป็น แป๊บเดียวพี่ หรือว่าบานมันค้างไปแล้วพี่ โอเคเปิดแล้วนะครับทำแล้วครับ โอเคพัดลมหมุนนะครับ 0.7 ให้ 0.17 นะ เวลารอบจัดนะครับ รุ่นใหม่น่าจะทำเร็วรุ่นนี้พี่1 แอมป์นะครับ ถ้า3 แอมป์ไม่ตัดก็รอดนะครับ 1.9 2 แอมป์ 2.34 2.7 2.35 นะครับนะเดี๋ยวรอ รอบนะตอนนี้ยังไม่ตัดนะ เพราะว่าปิดเบรกเกอร์มันต้องทำตาม step โอเคเดี๋ยวจะมาวัดความร้อนดูอีกทีนะครับความร้อนเท่าไหร่ แอร์กันที่ แผงก็เริ่มมีฝุ่นอยู่นะครับแต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ โอเคเริ่มขึ้นมาที่ 2.5 2.50 นะครับยังไม่ตัดนะครับ โอเคครับเริ่มขึ้น3 แอมป์นะครับ 3.25 นะครับยังไม่ตัดนะครับ ดูลมร้อนอีกที ลมร้อนต้องรอหน่อยหนึ่ง อันนี้เพิ่งใส่นะฮะ 33.7 นะครับ 33 34.7 กระแสแอมป์อยู่ที่ 3.37 นะครับ จะรอแป๊บหนึ่ง ไม่น่าตัดแล้วล่ะ ตอนนี้ความร้อนอยู่ 35.5 นะครับ กระแสอยู่ที่ 3.42 อันนี้ท่อสองหุ่นเย็นแล้วนะฮะ สามหุ่นก็เย็น โอเค 3.4546 นะครับยังไม่ตัดนะครับ ความร้อน 37.2 โอเคตอนนี้ความร้อนอยู่ที่ 37.1 นะครับ ลดรอบแล้วนะครับ เพราะว่าพี่เขาใช้แอร์2ตัวนะครับ ใช้ตัวนี้อยู่ สตาร์แอร์อยู่นะครับ ก็เลยทำให้ห้องเย็นนะครับ ก็เลยลดรอบ ไปที่โหมดประหยัดไฟแล้วนะครับ 2.34 แอมป์นะครับนี่ท่อฉ่ำทั้งไปทั้งกลับนะครับ ตรงสวิตช์วาล์ว2หุ่นแล้วก็3หุ่นตรงนี้นะครับ โอเคแล้วพี่ ไม่ตัดละ ก็จะอยู่วิ่งเท่านี้ 2.3 แอมป์ไปเรื่อยๆทั้งวันทั้งคืน
ผมก็เคยเห็นวิ่งอยู่ทั้งวัน
ครับ ครับนี่ก็คือ เข้าโหมดประหยัดไฟละ กินเท่านี้แหละครับ
แล้วจะบอกตอนที่รู้เท่าไม่ถึงการ
ครับ ใช่ครับ
ตอนที่ปิดครั้งแรกเลยรอยถอด
โอเคครับ โอเคครับ ยังไงก็ ช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับ สวัสดีครับ สู้ๆครับ ขอบคุณครับที่รับชมงาน ยังไงก็ดูหน้างานด้วยนะครับว่าเดี๋ยวจะหลงประเด็นว่า เอ๊ะ ทำไมทำแป๊บเดียวมันลดแอมป์ลง ต้องดูด้วยว่ามันมีแอร์2ตัวหรือเปล่า หรือห้องเล็กนะครับ ก็จะลงเร็วนะครับ